กัน มันเข้าสิงเรา เพราะผีบางตนนี่ ชอบ ทำอำนาจบาปใหญ่ ชอบมาทำตัวเหนือมนุษย์ต้องสวดมนต์ใช้พุทธมนต์ อย่าให้ผีเข้าสิง แต่สำคัญที่สุดอย่าให้ผี ราคะโทสะโมหะ เข้าสิง ตัวเรา ปรากฏว่าโยมผู้หญิงคนนั้นก็ ต้องนั่งไล่เรียงกันนะ ก็ต้องกลับไปที่ที่บ้านเพื่อที่จะไป ฟื้น ความจำใหม่ เพราะถูกสิงมายี่สิบแปดปี แต่เราบางคนถูก ความ ขี้เกียจสิงมาสี่ปี ปีหนึ่งปีนี้เป็นปีสุดท้ายปีที่สี่แล้วความขี้เกียจยังสิงอยู่ รออีกสามวันจะสอบถึงอ่านหนังสือ เธอรู้ไหมว่าตอนนี้ พระอาจารย์ไปในมหาวิทยาลัยขอนแก่นไป ส่งหลาน ปรากฏว่าเขาอ่านหนังสือกันแล้ว เขาจะสอบเดือนกันยาขอให้สอบเดือนตุลา อ่านหนังสือกันแล้วติวเข้มกันแล้ว แล้วเมื่อสองวันที่แล้วประมาณ พระอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเห็นนักศึกษาคนหนึ่งเดินเข้าห้องน้ำก็เลยถามว่ามาอะไรเนี่ยค่ำแล้วเนี่ย พวกหนูนั่งติวหนังสือกันค่ะเออเข้าท่า อย่าให้ความขี้เกียจเข้าสิง มันจะกลายถ้ามันสิงได้เจ็ดวัน สิบวันยี่สิบวันมันจะกลายเป็นคนขี้เกียจ ต้องขยัน ต้องตั้งอกตั้งใจต้องอ่านหนังสือต้องเรียนรู้เหมือนคุณพ่อคุณแม่ที่มา วัดทุกวันพระ มาเรียนรู้ตลอดเวลาแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติ ต้องนำไปประพฤติปฏิบัติด้วย ต้องปฏิบัติตลอดเวลา และประการที่สามต้องพิจารณาตลอดเวลา ต้องรู้จักพิจารณาอย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเรามาเรามาเห็นคุณพ่อคุณแม่อายุมากๆเราต้องคิด ต้องรู้จักคิด ต้องคิดว่าวันหนึ่งเราจะเป็นเหมือนท่าน นั่งอยู่เนี่ย